สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีสถานที่จุดบั้งไฟนะครับผมมีอยู่ 4 หมู่บ้านนะครับ ที่ลุงหลอดหาข้อมูลมาได้นะครับผม บ้านที่ 1นะครับบ้านสร้างบุตำบลโพศรีสว่างนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตุลาการโดยเรดาตุตุดุดำไม่เกรงใจใครนะครับผมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมสองฐานจุดนะครับมีบั้งไฟประมาณ 20 บั้งนะครับ แต่ว่าก็ไปเบิ่งเอาเองนะครับผม แอดสองบังที่จำได้สราชวงศ์สองบังนะครับผมแล้วก็สาวน้อยเสรภูมิห้าบังนะครับ แล้วก็อันใดอีกปอทวัฒน์สามบังนะครับผมกับเมฆกอดก้อนเมฆอีกสามบังนะครับอันนี้ก็16บังแล้วนะครับผมอีก4บังไปซื้อเอาเองนะครับผมรายการก็ลงให้แล้วนะครับ บ้านที่ 2บ้านห้วยแก้วห้วยสำล้านนะครับตำบลหน่อมนะครับอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไอ้ไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกกิโลน้อยซิดไพ่ดำนะครับผม <laughs> อันนี้ลุงหลอดเติมให้นะกิโลน้อยซิดไพ่ดำเพราะว่ามี FC หาข้อมูลกับกิโลน้อยซิดไพ่ดำตามไปหลายเหลือเกินนะครับลุงหลอดก็เลยลงให้นำนะครับ ว่าเพิ่นกลับไปนะครับผมอ่ะบัน ลุงหลอดกับไปกันเดี๋ยวพอกันนะครับ บ้านที่ 3 บ้านคุ้มนะครับตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรนะครับผมตุลาการโดยแท่นหลอดนะครับผมบ้านที่ 4 เทศบาลตำบลพังคุยนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมไก่มองใดไปมองหันนะครับผมข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับกรุณาเช็คก่อนออกเดินทางด้วยทุกครั้งนะครับผมผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานะครับผมรายการบ้านสร้างบุของไอเรดาตุตุลุงหลอดลงให้แล้ว บ้านห้วยแก้วห้วยสำราญลุงหลอดก็ลงให้แล้ว บ้านคุ้มลุงหลอดก็ลงให้แล้วพร้อมมัดเด็ดนะครับบ้านคุ้มกับบ้านห้วยแก้ว ส่วนบ้านสร้างบุนะครับให้ไปถามไอ้ตุตุนะครับผมมัดเด็ดของเพิ่นทาพี่ทาน้องยุหันนะครับผมแก้วนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ